Arjan Jacky Ming นะครับก็กลับมาพบกับเพื่อนๆแฟนเพจแฟน YouTube แฟน Pocketbook แฟนรายการทีวีที่น่ารักของผมทุกท่านอีกแล้ว แล้วก็ใน คลิปนี้นะครับผมจะพยากรณ์ดวงความรักของคุณล้วนๆเลย เอาแบบเน้นๆปังๆแบบเจาะลึกในช่วงปี สองห้าหกศูนย์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมได้พยากรณ์ภาพรวมๆในทุกๆเรื่องในปี สองห้าหกศูนย์ ไปแล้วนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะมาเน้นในเรื่องของความรักล้วนๆเลยว่าในปี สองห้าหกศูนย์ สำหรับชาวราศีมีนดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ดวงความรักของชาวราศีมีนนะครับมีเรื่องที่แปลกและพิสดารอย่างหนึ่ง นั่นก็คือว่าตั้งแต่ต้นปีสองห้าเอ่อปลายปีดีกว่าปลายปีสองห้าห้าเก้ามาจนถึงปีสองห้าหกศูนย์ มันเป็นความรักที่ค่อนข้างที่จะทำให้คุณหงุดหงิดลำบากใจไม่มีความสบายใจเกี่ยวเรื่องของความรักและคู่ครอง นั่นก็หมายความว่าสิ่งเหล่านี้จะยังคงดำเนินอยู่ในช่วงประมาณต้นต้นปี ของปี สองห้าหกศูนย์ เป็นความรู้สึกคับข้องใจความไม่สบายใจเป็นความรู้สึกที่ต้องอดทนต้องใช้ความอดทนชิบหายเลยฮะกับเรื่องความรักเพราะว่าคนรักของคุณมันไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่คุณต้องการและคุณไม่สามารถที่จะคอนโทรลความรู้สึกเขาได้หรือความรู้สึกของคุณได้ ซึ่งนั่นก็จะนำมาในเรื่องของความลำบากใจบางคนก็อาจจะมีความคิดอยากจะถึงขั้นเลิกกันเลยนะครับในช่วงประมาณ จากต้นปี หกสิบ มันจะถึงค่อยๆมาทางกลางๆปี มันเป็นเรื่องที่คุณมีความรู้สึกลำบากใจแล้วก็ทุกข์ใจกับความรักอันนี้ฮะ คือจะต้องบอกว่าคุณนั้น จะรู้สึกได้ถึงความไม่แน่นอน ในเรื่องของความรักหรือแม้แต่ตัวของคนรักคุณซึ่งแม่งก็แน่นอนแหละฮะไอ้ความไม่แน่นอนตรงเนี้ยทำให้คุณมีความรู้สึกไม่มีความเชื่อมั่นในเรื่องของความรักเลยในช่วงตั้งแต่ต้นต้นปี เอ่อหกสิบจนถึงค่อยๆมาทางกลางๆปีไปแล้ว แต่ ดวงความรักของคุณจากการโคจรของดวงดาวนะครับจะมีการเปลี่ยนแปลง ในทางที่ดีขึ้นหรือค่อยๆขยับดีขึ้นในดวงความรักของคุณในช่วงประมาณ กันยาตุลาไปแล้ว นะฮะสิงหากันยาตุลาของปีหกสิบ ช่วงนั้น หลายสิ่งหลายอย่างจะลงตัวมากขึ้นคนที่มีปากเสียงกันก็จะทะเลาะกันน้อยลง คนโสดก็มีโอกาสที่จะมีคนที่ถูกใจเข้ามาชอบพอกัน มันแปลความหมายถึงลักษณะของความรักที่ลงตัวมากขึ้น นะครับแล้วก็สำหรับคนโสดเนี่ยนะฮะ ผมจะอธิบายให้ฟังด้วยดีเทลรายละเอียดแบบนี้ว่ามันมีโอกาสที่จะมีคนมารักมาชอบกันมาชอบคุณแต่เหมือนกับว่าเขาเพิ่งเลิกกับแฟนเข้ามาหมาดๆหรือคุณเข้าไปแล้วคนภายนอกมันดูเหมือนว่าคุณจะต้องไปแย่งมาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นช่วงที่ฝ่ายนู้นกำลังจะขาดกันและพอดีเข้ามาเจอคุณพอดี แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าสิ่งเหล่านี้มันดำเนินอยู่ในช่วงเดือนที่ผมบอกก็คือเดือนสิงหากันยาไปแล้ว ช่วงนี้แหละครับ คุณจะมีความรู้สึกว่า คุณสบายใจกับมันมากขึ้น แล้วก็ ความรักน่าจะเป็นไปอย่างใจหวัง ซึ่งก็มีโอกาสที่จะสมหวังได้ในช่วงที่ผมได้พยากรณ์ไว้ นะครับ แต่บอกก่อนว่าช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมีแต่เรื่องหาเหว จริงๆตั้งแต่ปลายปีห้าเก้ามาจนถึงช่วงเนี่ยต้นต้นปีหกสิบเนี่ยนะครับ ความรักของชาวราศีมีนจะมีแต่เรื่องหาเหว เรื่องจุกจิก เรื่องงี่เง่า เรื่องหา เรื่องเหว เรื่องลำบากใจ เรื่องจู้จี้ไปหมดเลย ทำให้คุณมีความรู้สึกไม่ค่อยมีความสุข จนอยากจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอยากจะเลิกกับแฟน หรืออยากจะเดินออกจากความรักที่ยุ่งยากแบบนี้ แต่ก็ย้ำนะครับว่าพอเข้าช่วงสิงหากันยาไปแล้ว หลายสิ่งหลายอย่างเข้ารูปเข้ารอยมากทีเดียว ก็ขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านโชคดีมีความสุขตลอดไป กูผม Arjan Jacky Ming ขอลาไป